มาร์ติเนลลี่คว้า Man of the Match ในค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมาครับ แล้วก็มิเกลอาร์เตต้าครับ ก็เรียกว่าอวยเต็มยศใส่เต็มขั้นให้กับมาร์ตี้น้องรักของผมเลยครับ แล้วก็รวมไปถึงเทลลี่องลีครับ พูดถึงขุมกำลังของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ว่าแข็งแกร่งเหมาะสมกับการที่จะมาไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาลนี้แล้วนั่นเองครับ ทั้งหมดรวบรวมไว้ในคลิปนี้ครับ Gunner Daily นั่นเองครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์ครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลเช่นเดิมเช่นเคยครับ และคลิปนี้ครับ Gunner Daily ครับ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนครับ พูดคุยข่าวสารอาร์เซนอลหน่อยนะ คลิปนี้ก็จะโฟกัสเป็นที่หลังเกมครับ ที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาครับ แล้วก็ชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะ ก็จะมีบทสัมภาษณ์หลังเกมฝากกัน แล้วก็รวมไปถึงนะฮะเทลลี่องลีครับตำนานอาร์เซนอลก็ออกมาพูดถึง ทีมเก่าของเขาด้วยนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวรวบรวมไว้ในคลิปนี้แหละครับ พูดคุยกันไปทีละเรื่องทีละราวแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับ ฝากกดติดตามช่องเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ถึงทุกข่าวของเราหน่อย วันนี้อยากให้พูดถึงมาร์ตี้น้องรักของพี่หน่อยนะครับ ว่าคิดเห็นอย่างไรกับฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับ จะกลับมาได้เลยหรือเปล่า หรือว่านี่คือแค่วูบวาบเฉยๆนะครับนะก็ลองคอมเมนต์ลองแสดงความคิดเห็นกันมาก็แล้วกันนะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันนะครับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนแล้วก็ชนะแอตเลติกบิลเบาสองประตูต่อศูนย์ครับจากผลงาน หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ครับก็ลงมาเป็นตัวสำรองคู่กับทางด้านเลียนโดทอสซานะแล้วก็ช่วยกันทำให้ทีมเนี่ยได้รับชัยชนะ แล้วก็เป็นสองสกอร์ที่เรียกว่ายอดเยี่ยมมากๆโดยเฉพาะสกอร์ของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับคลายความกดดันแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเล่นง่ายขึ้นเป็นกองเลยครับหลังจากที่ได้ Man of the Match ครับมาดูบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าหน่อยครับอาร์เตต้ายกมาร์ติเนลลี่ครับสมควรได้รับ ตำแหน่ง Man of the Match แล้วนะครับผมชื่นชมกาบี้มากๆครับเขาเรียกกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ว่ากาบี้นะ ทั้งทัศนคติทั้งความมุ่งมั่นแล้วก็ความคิดบวกนะครับนะฮะ เอ อาร์ อะไรบวกอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะคือคิดคิดแต่แง่ดีอ่าแล้วก็สิ่งที่เขาทำเพื่อทีมนะครับเราให้คุณค่ากับสิ่งที่เขามีแล้วก็เขาทำให้ทีมวันนี้ผมดีใจที่เขามีส่วนสำคัญในสองจังหวะนั้นนะก็อย่างที่บอกนะทั้งยิงประตูทั้งจ่ายนะเขาพยายามยกระดับตัวเองเสมอครับเป็นนักเตะที่พร้อมเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองแบบไม่เคยหยุดนิ่งผมสนุกกับการทำงานร่วมกับเขาทีมของเราดูแลและให้กำลังใจกันและกันครับเมื่อเขาเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากพวกเขาก็จะพร้อมยืนอยู่ข้างกันซึ่งมันมีความหมายมากๆอันนี้ผมเห็นด้วยนะแล้วก็เป็นภาพที่ดีมากๆครับหลังจากที่มาร์ติเนลลี่ลงมาเนี่ยแล้วก็ยิงประตูปลดล็อกตัวเองได้เนี่ยคลายได้เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเดคแคนไรส์นะครับ ทางด้านของโนนี่มาดูเอเก้อย่างเงี้ยก็มาแสดงความดีใจแววตาเพื่อนๆแบบเฮ้ยแบบมันดูมันดู cheer up กันอะมันดูมันดูแบบสร้างมันดูแบบเป็นทีมเวิร์กที่ดีอะนะครับถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะฮะอาร์เตต้ายังพูดถึงรูปเกมด้วยนะครับบอกว่าเป็นเกมที่มหัศจรรย์มากครับบรรยากาศที่นี่สุดยอดค่ำคืนเป็นบรรยากาศที่สุดยอดที่หนึ่งเลยนะครับแอตเลติกบิลเบาเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยเป็นงานหนักของเราเลยนะครับพวกเขาเนี่ยเล่นได้เข้มข้นมากนะครับมีการดวลกันเยอะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆช่วงครึ่งหลังครับเราเล่นได้ไหลลื่นกว่าอันนี้เห็นด้วยสุดๆไปเลยครึ่งแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคุมเกมได้และสร้างความอันตรายได้มากขึ้นกว่าครึ่งแรกเยอะที่สำคัญที่สุดครับนักเตะที่ลงสนามมาเปลี่ยนเกมเนี่ยผมมีความสุขกับสิ่งนี้มากๆโค้ชของพวกเขามีปรัชญาและมีการแก้เกมที่ยากจะเจาะได้พวกเขาเป็นทีมที่ทำงานหนักแข็งแกร่งมีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนครึ่งแรกมันจึงค่อนข้างยากสำหรับเราแต่ครึ่งหลังครับพวกเขาเริ่มล้า ทำให้เราได้ครองบอลได้มากขึ้นเคลื่อนที่เป็นทีมได้ดีขึ้นพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆครับเป็นนักสู้ที่สู้ได้ดีในทุกๆทีมจริงๆนะครับอัปเดตอาการบาดเจ็บของโยเคเลสหน่อยครับแล้วก็มิเกลเมริโนเมื่อวานแตกไปสองนะแอนเดอร์ซินจ่ายไปสอง สองคนเลยนะครับแอนเดอร์ซินไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แล้วนะแต่ว่ามันเป็นคำพูดติดปากผม <laughs> นะครับก็อาร์เตต้าบอกว่า บาดเจ็บภายนอกทุกคนโอเคดีไม่ได้เป็นอันตรายร้ายแรงนะถ้าเป็นแบบนี้ก็คิดว่าเกมเจอกับซิตี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะน่าจะลุยได้อย่างมากก็อาจจะมีใส่เครื่องป้องกันนิดนึงนะครับ ขุมกำลังเชิงลึกนะครับตอนนี้ตัวจริงตัวสำรองนี่ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กันนะอาร์เตต้าบอกว่าพูดถึงประเด็นนี้ว่าพวกเขาเนี่ยนักเตะของของตัวเขาเองเนี่ยมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองผมบอกนักเตะไปแล้ว ว่าตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลว่าผู้เล่นที่จะลงมา ผู้เล่นที่จะมาจากมานั่งสำรองก็สำคัญไม่น้อยกว่าตัวจริงบางครั้งสำคัญกว่าด้วยซ้ำเพราะช่วงเวลานั้นเนี่ยคือจังหวะที่เราสามารถเปลี่ยนเกมได้โดยเฉพาะเมื่อผู้แข่งเริ่มล้าผมพอใจมากครับที่ได้เห็นอินกาบิเย่ลงสนามเป็นครั้งแรกรวมไปถึงคริสเตียนคริสเตียนมอสเกล่านะเอ่อนี่คือทัศนคติที่ผมต้องการครับ มาร์ติเนลลี่และทอสซาถือว่าเป็นสุดยอด ของการจบสกอร์เลยนะครับบางครั้งมันยากมากครับที่จะ drop นักเตะเพราะผมรู้ดีว่าทุกคนก็อยากลงเล่นรายการรายการนี้ก็คือแชมเปี้ยนส์ลีกนะเอ่อแต่เมื่อมองไปที่มานั่งครับผมเห็นแววตาของทั้งกาบี้ก็แล้วก็เลโอกาบี้ก็คือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เลโอคือเลนโดทอสซานะพวกเขาพร้อมจริงๆแล้วก็อยากลงมาเล่นด้วยความมั่นใจประสานงานกันได้ดีทั้งคู่เลยครับนี่คือสิ่งที่จะช่วยเราในฤดูกาลนี้ผมไม่ชอบคำว่าตัวสำรองเลยผมชอบเรียกเขาว่า finisher ครับ <laughs> นะครับเพราะบางครั้งครับพวกเขาสำคัญกว่าตัวจริงด้วยซ้ำไปคุณภาพของ นาทีเหล่านั้นคือสิ่งที่ตัดสินคุณภาพของทั้งฤดูกาลเลยนะครับผมพูดชัดเจนเกี่ยวกับพวกเขาแล้วว่าผมรู้สึกอย่างไรเวลาผมต้องการ drop ใครมันเป็น ความเจ็บปวดสำหรับผมเหมือนกันแต่หน้าที่ของผมคือการตัดสินใจเพื่อเพิ่มโอกาสชนะของทีมและนักเตะก็เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยผมตัดสินใจผิดและนักเตะก็เข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยผมอาจจะตัดสินใจผิดหรืออาจตัดสินใจถูกพวกเขาก็รู้ว่ามันคือเหตุผลเดียวเท่านั้นและพวกเขาต้องการรักษามาตรฐานทั้งในเกมแล้วก็การซ้อมรวมถึงบรรยากาศที่สร้างร่วมกันครับสิ่งเหล่านี้สำคัญมากจริงๆครับแล้วก็พูดถึงมาร์ตินซูบิเมนดี้ด้วยครับบอกว่าซูบิเนี่ยนะครับเล่นได้อย่างมั่นคง เหมือนเคยนะครับคุมจังหวะในเกมได้ดีเอ่อเข้าใจพื้นพื้นที่ที่ทำให้เราโจมตีคู่แข่งได้และไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาโต้กลับกองกลางทุกคนช่วยกันได้ดีครับเรามีพื้นฐานที่ดีมากนะครับและเรากำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะไปดู นักเตะพูดถึงนักเตะกันบ้างดีกว่านะ ยูเรนทิมเบอร์นะครับยูเรนทิมเบอร์พูดถึงคริสเตียนมอสเกล่าครับกองหลังรายใหม่ของเราเจ้าหนูมอสเกล่าทำผลงานได้อย่างมหัศจรรย์เลยนะครับทิมเบอร์บอกว่ามอสเคล่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับเขายังเด็กมากก็จริงแต่เล่นราวกับว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องง่ายไปหมดเขาชนะการดวลเขาเล่นกับบอลได้ดีแล้วก็เขาก็ เยี่ยม เป็นเรื่องเยี่ยมที่มีเขาอยู่ในในในทีมเป็นเรื่องเยี่ยมที่มีเขาอยู่ข้างๆผมผมคิดว่าเขามีอนาคตที่สดใสมากแน่นอนนะครับนะนี่คือภาพรวมของเกม ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมานะก็หลังจากชัยชนะกับแอตเลติกบิลเบาครับก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยชนะทีมจากสเปนเนี่ยในฟุตบอลยุโรปเนี่ยหกนัดติดเลยนะครับก็กลายเป็นทีมแรกครับที่เรียกว่าเจอกับทีมสเปนแล้วชนะใสๆเลยนะครับก็อาร์เซนอลย้อนไปหกเกมหลังสุดที่เล่นกับทีมจากสเปนนะอาร์เซนอลชนะเซบีย่าเป็นหนึ่งประตูต่อสองชนะเซบีย่าในการเล่นในบ้านตัวเอง สองศูนย์ นะครับชนะกิโรนา สองหนึ่ง ชนะเรอัลมาดริดฤดูกาลที่แล้วไปกลับ สามศูนย์ กับ สองหนึ่ง แล้วก็ฤดูกาลนี้เจอกับแอตเลติกบิลเบาก็ชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่ารักน่ารักของเรานั่นเองนะครับอ่ะมาปิดท้ายด้วยเดอะคิงกันหน่อยครับ คิงอองรีครับพูดถึงอาร์เซนอลครับบอกว่าอาร์เซนอลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้ผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีทีมไหนที่จะมีขุมกำลังเชิงลึกเท่าอาร์เซนอลอีกแล้วครับฤดูกาลนี้เราต้องคว้าแชมป์ให้ได้ ห้ามย้อนกลับไปอ้างเรื่องอาการบาดเจ็บหรือข้อแก้ตัวอื่นๆอีกต่อไปแล้วคุณต้องคว้าแชมป์อะไรสักอย่างมาให้ได้ <laughs> เดอะคิงพูดตรงใจพี่ดีที่สุด เออใช่แล้วนะฮะมึงอ้างอะไรไม่ได้แล้วนะครับโอ้โห คือเสริมทีมระดับสามร้อยล้านปอนด์ไม่ขายใครออกไปเลยไม่ไม่ขายนะที่นี่คือไม่ขายตัวหลักออกไปเลยนะครับมีขุมกำลังเชิงลึกที่แบบเนี่ยอย่างซาลิบาเจ็บคริสเตียนมอสเกล่าลงมาเล่นแบบสบายๆมีนักเตะระดับแชมป์บุนเดสลีกาแชมป์ไร้พ่ายอย่างอินกาบิเย่อยู่ในทีมและเป็นสำรองด้วยนะโอ้โหมีโนนี่มาดูเอนเก้ระดับทีมชาติอังกฤษซึ่งก็เป็นทับตำแหน่งเดียวกันกับบูโกโยซาก้าอย่างเงี้ยโอ้โหมัน มันมันไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะมันมันเต็มมันครบไปหมดแล้วอ่ะนะครับแบบที่คิงอองลีบอกเลยปีนี้ไม่ได้กดดันนะแต่ว่าผมคิดว่าควรมี trophy เพื่อความเป็นธรรมกับแฟนบอลและบอร์ดบริหารนะแต่ผมเชื่อว่านักเตะเองก็คงรู้ดีแหละว่าโหถ้าเสริมระดับนี้แล้วมันรวมไปถึงอาร์เตต้าและทีมงานนะก็คงตั้งใจอยากจะทำให้ฤดูกาลนี้มันมีผลการแข่งขันที่ต่างออกไปนั่นเองนะอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันนะครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของข่าวของเรานะครับแต่ว่ายังไม่หมดนะขออนุญาตประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงครับเราจะไปรวมตัวกันครับ The Gunners รวมพลังกันครับวันอาทิตย์นี้ครับยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ร้าน At Live นะครับเราจะไปปาร์ตี้กันเกมที่อาร์เซนอลจะเปิด Emirates Stadium พบกับ Manchester City ครับเป็นเกมลุ้นแชมป์กันโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังช่วงหลังมาเนี่ยนะครับอาร์เซนอลต่อกรกับซิตี้ได้ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่งานง่ายนะครับเจอกันทีไรก็ยากทุกทีนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยเจอกันแต่หัววันด้วยนะครับหวังว่าเราจะมีผลการแข่งขัน ที่ดีนะครับอ่ะไปรวมตัวกันได้นอกจากมีผมแล้วนะครับก็จะมีพ่อป๋องด้วยนะครับแล้วก็มีน้องออแอนแฟนนอนนะครับแล้วก็มีน้องไทยพ่อหนุ่มปืนโตนะครับแล้วผมมีชวนน้องชานะครับน้องแป้งเนี่ยนะครับสาวๆมาเติมอีกนะครับใครที่อยากจะมาจอยอยากจะมาปาร์ตี้ด้วยกันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับจองโต๊ะที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์จองโต๊ะเอาไว้ให้ใต้โพสต์นี้นะเดี๋ยวให้น้องทิ้งไว้ในในแคปชั่นในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับอ่ะสะดวกมากี่ท่านก็เชิญได้เลยนะมีแก้วมีแก้วน่ารักน่ารักที่ผม ไป collab กับทางด้าน Just Do It นะครับเพื่อจัดให้ทุกคนเป็นของที่ระลึกด้วยนะครับอ่ะก็หวังว่าจะมาจอยกันเยอะๆนะอันนี้ไม่ได้ไม่มีจำหน่ายนะนะครับหลังจากจบกิจกรรมนี้ก็ไม่ไม่จะมาขอซื้ออะไรเงี้ยไม่มีขายนะครับใครใครอยากได้ต้องมากิจกรรมนี้เท่านั้นนะอ่ะหวังว่าจะมาจอยมาเจอกันเยอะๆนะครับนะคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ